สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลย วันนี้ป้าอ้อยมาช้าไปหน่อย ป้าอ้อยก็เออเฮ้อเพื่อนๆก็ไปลั่นล้าอยู่แหละจ้ะ เนาะปีใหม่ทั้งที ประเด็นนะก็อยากจะอัดคลิปมาคุยกับเพื่อนๆแหละปีใหม่อยากจะอวยพรเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะ โอ้โหก็พอดีญาติมามั้งลูกมั้งไม่มีเวลาจะทำคลิปเลยเพื่อนๆ <laughs> เลยมาทำวันนี้เนาะช้าไปวันนึงไม่เป็นไรแล้วฮี่เพื่อนๆฮี่ เออแล้วใครที่เอฟบอนซี่ป้าอ้อยนี่เดี๋ยวป้าอ้อยก็พรุ่งนี้แหละจะจัดส่งให้วันที่สาม นะ รอรับได้เลยไม่ต้องห่วงถ้าเกิดแพ็คไม่ทันก็อาจจะมีวันที่สี่ตบท้ายไปอีกนะจ๊ะ แต่มันมีเนี่ยไข่ที่สั่งลูกหมายป้าอ้อยเอ๊ะมันจะให้ชื่อที่อยู่กันอย่างป้าอ้อยก็ลืมยังไม่ได้ไปดู โทรสร้างกันไว้แล้วก็มีสร้างมาในเม้นใน YouTube อะพริกกับเกลือร้อยสามสิบมาจ๊ะถ้าไงก็ติดต่อป้าอ้อยมาเนาะ พอป้าอ้อยก็ไม่รู้จะติดต่อทางไหนที่ว่าโอเคพอป้าอ้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่มีไลน์นี่ไม่รู้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูมาดูอันนี้ก็เลยเริ่มแรกจากไอ้นี้ เพื่อนๆเรามาอัปเดตกันชิ้นผ้าของป้าอ้อย นี่มันจะอยู่ในนี้เพื่อนๆนี่มันเริ่มขึ้นแล้วนะเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้นี่นี่นี่นะน้าดินของป้าอ้อยแห้งแหละเพื่อนๆ <laughs> แต่มันชุ่มนะเนี่ยมันชุ่มนะ อันนี้มันชื่ออะไรวะคุณซี่ขดชะโคงเพื่อนๆ ฟ้าอ่าผ้าจอมฟังไว้วันที่สิบเดือนสิบสองพศห้าหกนี่เห็นป่ะเพื่อนๆมันขึ้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ถึงเดือนเลยเห็นป่ะเนี่ยมีนออันนี้ก็เขี้ยวแหละ ป้าอ้อยไม่ได้มีชิ้นตาไม่ได้แงะชิ้นตานะจ๊ะเพื่อนๆคือป้าอ้อยก็คือผ้าไปเลย ได้หกชิ้นหรือยังไงนี่แหละผ้าซี่ผ้าหกไปอย่างนั้นเลยไม่ได้เลือกหรอกตุ้มเคี้ยวตุ้มตา อันนี้คือ อันนี้คือไก่ทองประเสริฐอันนี้คุณซี่คชคง นี่ก็ขึ้นเหมือนกันนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมนอกข้าวๆเนี่ยเนี่ย ขึ้นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ไม่ถึงเดือน นี่แหละแล้วพนันก็ฉีดน้ำฉีดน้ำไปไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้สายอย่างเดียว สายก่อสร้างนี่แหละเพื่อนๆล้างน้ำเยอะๆเขา แต่อันนี้ก็เป็น โอ้อันนี้ก็ขึ้นนี่ นี่นี่เพื่อนๆนอเหมือนมันอ๋อนี่มันแทงแล้ว อันนี้มาห้าพลเท้ามาห้าพลป้าอ้อยเอง นี่ขึ้นแล้วเอาไว้พร้อมกันนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวพอนั้นเราก็เอาป๊อกกี้ใส่น้ำมาฉีดฉีดนะดินเขาหน่อยเท่านั้นเองเนี่ยป้าอ้อยก็ฟังไว้ในนี้ ผ่าแล้วก็เอานี่ กล้องโฟมปิด ผ่ามาอัปเดตเนาะสำหรับใครที่ผ่าชิ้นแล้วไม่ขึ้นไม่ ไม่รอดตายหมดนี่แหละทำแบบป้าอ้อยนี่อันนี้คือต้นไม้ที่ป้าอ้อยเตรียมส่งเพื่อนๆ แล้วเนี่ย ป้าอ้อยบอกบอกว่าเพื่อนๆอันไหนที่ว่านั้นอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะป้านหัวทิ้งไปเลยเนี่ยป้าอ้อยก็จับไม่ได้แล้วต้นอะไร อยากให้ดูก่อนมันชื่ออะไรวะ นี่ป่าบูทองนี่ขึ้นแหละเพื่อนๆเห็นปะ แล้วนี่ก็คือต้นอึ๊บ ซี่ถนนชัยเพื่อนๆ เดี๋ยวห้าก่อน ที่ว่าเอฟมาน่ะก็จี๊ดลีดวันนั้นมันนี่เงินนอมันแข็งๆยุบให้บ่หรอมั้ง นี่อันนี้ยังไม่ขึ้นเพื่อนๆนี่แต่วันนั้นป้าอ้อยขำเจออยู่นะหรือแมวป้าอ้อยมาทับไปแล้ว เอฟมาแล้วแล้วมันย้อยให้ไปมันไม่ขึ้นเลยอันนี้ไม่ได้ตัดหรอกมันย้อยไปเลย นี่วันนี้พามาอัปเดตดูป้าอ้อยรดน้ำ นี่เห็นปะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็คือไอ้ไก่ ที่มันโผล่ขึ้นมานั่นแหละไม่รู้ว่าไก่ราชาวดีหรือไก่อมรินทร์อะไรก็แล้วแต่นี่เพื่อนๆมันอยู่อย่างนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมอันนี้พิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆนี่ เห็นปะใบจะเป็นอย่างนี้แต่อันนี้มันแคะไปหน่อยไงเพื่อนๆมันเกรน ทศกัณฐ์ก็ยังอยู่อยู่เหมือนเดิมอันนี้อะไรนะพระยาฟ้ารั่ว เพื่อนๆบอกค่ายตอนนั้นไม่มีใครเอฟนี่พระยาฟ้ารั่ว อันนี้อะไรนะสุขีปจัดทับเพื่อนๆ ที่ป้าอ้อยเลี้ยงมาเริ่มกัดซี่แล้วนะเริ่มกัดซี่แล้ว แล้วก็อันนี้ที่ป้าอ้อยป้าจอมเพื่อนๆป้าจอมแล้วก็ฟังเพื่อนๆอันนี้คือจอมทัพของป้าอ้อยเนี่ย มันขึ้นนอเดียวเลยนะเพื่อนๆมันใหญ่เลย มันไม่ให้มีหลอมล้อมเลยอ้าวไอเอียงมา ปวดประสาท แล้วก็ไอ้นี้อะไรนะ อืมไอเนี้ยอะไรนะพระโมคคัลลานะเนี่ยเพื่อนๆหัวเบลอเธอ นี่เห็นปะแต่มันขึ้นมานอเดียวข้างๆข้างๆอย่างไม่มีนอขึ้นนี่ นอเดียวใหญ่เอฟเลยแต่ในนอนะดันมามีลูกมีเต้ามีนอขึ้นอีกเพียบนี่เพื่อนๆอันนี้คือพระโมคคัลลานะของป้าอ้อย อันนี้นะจะเป็นหกล่องข้าว <laughs> ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนๆเนี่ย หกล่องข้าวดูมาข้าวมาเท่านี้มันกัดซี่เท่านี้นะนี่เพื่อนๆนี่หกล่องข้าวของป้าอ้อย นี่พามาอัปเดตอันนี้หนุมาน นี่ ฟอร์มกอดูใบกลมๆมีหู้นี่เห็นปะ นี่ เลี้ยงไว้นี่นอกคืนอีกเพียบเลยนี่ป้าจอมไว้เห็นไหมเพื่อนๆนี่แล้วก็มีนี่นอใหญ่เด้มาอยู่นอเดียวมีสะพานนะคัดสมาธิมากต้นเนี่ย น่าจะเป็นคัดสมาธิ และนี่ป้าอ้อยพามาดู นี่ใบคัดสมาธิต้นเก๋นุแทงรอดอีกแล้วนะเพื่อนๆเห็นป่ะเพื่อนๆนี่แหละเพื่อนๆลองทำไป ทำไปเถอะจะ ทำไปให้ให้สวยสดงดงามของเรานี่แหละในใจของเรานี่บ่อนเก้าเพื่อนๆใครรู้ชื่อยังบอกป้าอ้อยมั้งดิ มันมีหู้ใต้ใบเลยเนี่ย หู้แบบเนี้ยเนี่ยแล้วมันก็กัดซี่แบบนี้เนี่ยกัดซี่แบบนี้ เห็นปะอันนี้ก็บรรดา ไม้ป้าจอมแหละแล้วป้าอ้อยก็แยกต้นมาต้นเดียวต้นเดียวเนี่ยเพื่อนๆเอามาปลูกอันนี้หนุมานฟอร์มกอ เนี่ยมันป้าอ้อยต้องเอาอันนี้มันนั่นไว้ ไอ้เข็มไม่ใช่ไอ้โคมนี่ไอ้เข็มมันกระโดดห้าเครียดนี่เพื่อนๆนี่ ลูกหน่อยขึ้นป้าจอมเพื่อนๆเป็นไม้ป้าจอมของป้าอ้อยนี่แหละ <coughs> ป้าอ้อยก็จะทำ เพื่อนๆ ป้าอ้อยน่ะ ไปเห็นในเฟซ แต่ป้าอ้อยก็ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ป้าอ้อยก็แบบว่า ศึกษาน่ะเนาะ ว่าอันนี้บอนชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย อันนี้คือไก่ทองก็คือโอเคเลยเพื่อนๆไก่ทองเนาะ รูปร่างก็เป็นแบบนี้เนาะเนี่ยไก่ทองเขาจะรูปร่างแบบนี้คือไก่ทองจริงๆเพื่อนๆมันคือบอนซี่ชื่อไก่ทอง เดี๋ยวป้าอ้อยพามาดูนี้ก่อนแล้วป้าอ้อยเคยบอกว่า อันเนี้ยไก่ทองก็บอกเพื่อนๆไปแล้วพอโตมามันจะไปเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือไก่ทองเหมือนกัน เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยโตมาแล้วจะซี่เป็นแบบเนี้ย ตอนนี้ป้าป้าอ้อยก็ไปดูในนั้นเพื่อนๆอันเนี้ยมันไม่ใช่ไก่ทองหรอก มันคือชาละวันหรืออะไรก็ไม่รู้มันจะเป็นอย่างงี้ซี่แดงหรือถ้าไก่ทองมันก็จะซี่ซีดอยู่อย่างนั้นแหละป้าอ้อยก็แคปรูปไว้อยู่ในโทรศัพท์แบบนี้แหละ แต่ว่าป้าอ้อยน่ะเอารูปมาไว้หน้าปกไม่เป็น <laughs> เพื่อนๆอยากจะให้ดูว่า พอพอขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้ทำไม่เป็น เออป้าอ้อยก็นึกว่าไก่ทองแก่แล้วมันจะกัดซี่เป็นแบบนี้มันไม่ใช่นะจ๊ะเออเพื่อนๆนี่แหละป้าอ้อยก็เลยมันยังไงว่า ก็เลย ไม่ไม่อะแต่ไก่ทองอันนั้นนะใช้นี้ไม่ฝันธงต้นแดงเนี่ยแต่เด็กก็จะทำคลิปแล้วล่ะ นี่ อันนี้กวนอู แม่พันธุ์ป้าอ้อยเก็บไว้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย อันนี้ยักษ์กุเปรันเพื่อนๆที่เอฟมาโตแล้วเนาะ อันนี้อืมอะไรเนาะ อะไรวะ แววมายุลาเฮ้แววมายุลาป้า ป้าป้ารูปล่อช่องดังอะไรเอฟป้าหมานี่แหละเพื่อนๆแววมายุลาแล้วก็นี่ ข้าวเฝ้าจ้ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเพื่อนๆอันนั้นลงกา อันนี้ก็คือไอ้นั่นโจโฉนี่นะจ๊ะโจโฉป้าอ้อยอันนี้ฮักด้านเนี้ยเมื่อจะยุบเพื่อนๆเนี่ย เลี้ยงไปเลี้ยงมาใบมันย่ายเอาย่ายเอาเพื่อนๆอันนี้เรือนหลังหุ้นป้าอ้อยนี่เลี้ยงนอกตู้นี่ใบเป็นซอกยาวแล้วนี่ป้าอ้อยจะให้ดูนี่เพื่อนๆดูนี่ เนี่ยนี่คือนินละเอกป้าอ้อยนะเพื่อนๆนะใบเก้าเข้าเห็นปะ เนี่ย นี่ก็คือผลของการใช้อะไร ใช้ปุ้ยไงเพื่อนๆอุ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยมือ <laughs> เอามือมาบังกล้อง ไม่ป้าอ้อยจะเอาไอ้นี่มาเก็บไง เพราะว่าตรงนี้มันยู่ตรงเนี้ยไอ้ข้มมันโดดขึ้นโดดลงนี่ไงเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะหักอันนี้คือเจ้าคุณพระคลัง แก้เลยจะรูปร่างแบบนี้นะจ๊ะเจ้าคุณพระคลังอันนี้คือในมันปืนยาวป้าอ้อยแล้วก็มีมหาราชา นี่ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป่าบุญจิ้นเพื่อนๆเป่าบุญจิ้น สุระเซนพระยาพันวัง โน่นนี่นี่เพื่อนๆลอยดูมันกระโดดค้นยังยู่อยู่เลย ไอ้คมงากวนอูป้าอ้อยแบะสักขนาดนั้น นี่แหละวันนี้ป้าอ้อยก็พามาอัปเดตบอนซี่ในสวนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆที่กลับจากต่างจังหวัดแล้วกลับไปทำงานก็ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่อันนี้คือบอนฟอร์มกอของป้าอ้อยทั้งไร่ดูหมักขวานนะ ขึ้นไม่รู้กี่ต้นเลยเพื่อนๆเห็นปะฟอร์มกอ หนึ่งสองสามสี่ห้านะ รอให้มันใหญ่ ยังไม่ค่ายหรอก ให้มันสวยก่อนเพื่อนๆนี่แล้วดูนี่โอ้โหต้นนี้ไม่ค่ายกอนี้หนุมานนี่ไก่ แล้วนี่เออนี่เพื่อนๆอันนี้ซี่บุรีรัมย์ เพื่อนๆพื้นที่มันน้อยเพื่อนๆ <laughs> มันครับไม่มีที่ไว้ห้อยมันไว้ข้างบนก็นี่เขามีลูกน้อยนะ อันนี้ไม้ไม้จอมเพื่อนๆไม้จอมมีลูกแล้วนี่ซี่บุรีรัมย์ อันนี้อะไรวะอันนี้มิตรไมตรีเพื่อนๆนี่มิตรไมตรีป้าอ้อยนี่เห็นปะแก้แล้วนะเนี่ย ตอนนี้ ยอดมันยังออกอยู่ป้าอ้อยก็เลยยังไม่ได้ผ้า อันนี้ใกล้ราชานี่ดูรากทะลุ ฟอร์มกอเพื่อนๆใกล้ราชาของป้าอ้อยเองนี่เห็นปะ ใส่ไอ้นี้แขวนไว้เพื่อนๆไม่ตายหรอก ก็รดน้ำมันทุกวัน อันนี้แก้วสารพัดนึกพอเอาไว้ข้างล่างมันเน่าหมดพอป้าอ้อยรดน้ำป้าอ้อยเลยเอาไว้ข้างบนเริ่มรอดละ อันนี้คืองาวกวนอูต้นแม่ นี่ ยิ่งตัดยิ่งแตกเพื่อนๆป้าอ้อยบอกเลยยิ่งตัดยิ่งแตกเพื่อนๆดูสิเนี่ย ยังสวยเห็นไหม ทำไปเลยเนี่ยบอนเก้าเพื่อนๆเนี่ยต่อเล็กๆมันเป็นกาบนะเพื่อนๆแล้วก็มีหู้ใบไม่รู้ชื่อใครรู้ช่วยบอกมึงสิ มันจะเป็นจำพวกเท่นอะไรนั้นปะ ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะ ห้าชื่อไม่ได้ไอ้แบงบอกห้าชื่อไม่ได้เลยป้าละใบเนี่ยมันมีด่างๆเปื้ออย่างเงี้ยบอนเก้า เนี่ยไอ้แบงอะมันแบ่งมาให้ป้าอ้อยทำจำนวนต้นหนึ่งโห ป้าอ้อยเราไปจีบมันตั้งแต่ ที่ป้าอ้อยเริ่มทำคลิปเอาต้นไม้บ้านมันมันไม่ให้นะ จีบมาจนจนนี่แหละมันถึงได้แบ่งมาเพื่อนๆแบ่งให้ป้าอ้อยมา มันห่วงยังกับอะไรดีมันบอกจะเอาไว้เลี้ยง เอาไว้ขยายพันธุ์ทำแม้มันมีตั้งห้าหกกระถางไม่ให้นี่แหละให้มาเลยเพื่อนๆ <coughs> นี่ อันนี้ก็เป็นบอนซี่ลูกไม้ ที่ป้าอ้อยป้าจอมฟังไว้อันนี้แม่พันธุ์อันนั้นลูกนู่นกำลังขึ้นเนาะเป็นจอม นี่ก็ลูกไม้เพื่อนๆ เห็นปะ สวยนะเพื่อนๆนี่หัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูสิเขาขึ้นล้อมสักขนาดนี้เพื่อนๆดูว่าหัวจะขนาดไหนนี่เห็นไหม ดูเนาะสวยนะเพื่อนๆนี่แหละ ทำไว้เพื่อนๆปลูกไปปลูกไป นี่ก็แก้วสารพัดหนึ่งต้นหนึ่งนี่ เลี้ยงพอโดนน้ำแล้วไม่ค่อยโตนี่ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้หกลงข้าวเพื่อนๆหกลงข้าวป้าอ้อยนี่ อันนี้ก็มาบรรดา ลูกน้อยของป้าอ้อยเอามาชำต้องการหัวก็มาปลูกไว้ในนี้แหละที่มันไม่โตไม่สวยนี่ อันนี้ วิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆ อ่าต้นแม่น่ะจอมมันน่ะขึ้นแหละเนี่ย ก็เอามาเนี่ยมาไว้อย่างนี้อันนี้บอน นี่แหละ ใบมันก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นปะ มันก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะมันแทงออกมาเรื่อยๆเลย ป้าอ้อยก็เลยโอ้แน่นจะต้องทำวงล้อ กลมๆเนาะเพื่อนๆเออแล้วก็เอาไม้ลากปากเมื่อนที่เข้าวาเนี่ย เอาไว้ให้มันเป็นชั้นมันจะได้ออกมาสวยๆนี่ป้าอ้อยป้อยมันเลยเนี่ยเห็นปะไม่ไม่ ไม่ได้แต่งอะไรมาเลยป้อยธรรมชาติ <coughs> แล้วก็นี่ ปีกินนารีหกล่ง อันนี้ตัดไปแล้วแต่เพิ่งจะแทงมาแค่นั้นยังไม่แตกถ้าไม่แตกจะหรือ นี่นางไม้ป้าอ้อยเลือดจะค่ายเพื่อนๆนั่นแหละ อยากจะมีแบบก่อใหญ่ๆสวยก็เลยปลูก แล้วก็พญาพันหวังเนี่ยเพื่อนๆนี่แหละคือความสุขของคนอยู่บ้าน นี่ และอันนี้คือไม้ป้าจอมเพื่อนๆนี่ป้าจอมเพิ่งจะเอาออกมาจากกล้องโฟมเมื่อวานก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วล่ะแล้วก็ป้าดรุ่นใหม่น้ำฟังโน้นแหละไม่ได้ใส่กล้องโฟมนี่เพื่อนๆ อันนี้คุ้นไก่ อันนี้อะไร อันนี้เพชรเจ็ดซี่ดูหัวสะก้อนเพื่อนๆนี่เพชรเจ็ดซี่นี่เนาะ อันนี้คุณแพน เพื่อนๆ คุณแพนใครที่จะรอคุณแพนรอได้เลยนี่ขึ้นมาแหละสี่ห้านออันนั้นอะไรไม่รู้ไม่ได้ปักชื่อลืม และนี่ก็คือต้นเล็กต้นน้อยอันนี้อะไรเนี่ย เออพญานาคราชไงใช่ป่ะวันนั้นนะที่ อันนี้ไปนี่แข็งแรงแล้วนะจ๊ะนี่นาคราชเห็นไหมเพื่อนๆใครจะรับก็ทักดักมาได้นะนาคราชเลือดซ้ำซ้ำต้น เพื่อนๆมี มีซ้ำต้นอันนี้มันเป็นพวกงาวกวนอู อันนี้อะไรวะอันนี้หัวใหญ่ มันจะเป็นกวนอูหัวใหญ่อยู่ แต่ไม่มีกระถางก็เลยมาใส่นี้ <coughs> โอ้ยแสบคอขอโทษจ้ะเพื่อนๆแล้วเนี้ย นี่ก็ปักไว้ของไส้จะเน่าแล้วมั้งเนี่ย อันนี้จะเป็นห้องยกตอนนั้นไม่มีทรายไงป้าอ้อยก็เลยเอามาลองมาฟังแบบนี้เลยมันยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆฟังก้อนไอ้นั้นอีกคุณซี่อะไรนั่นนะ ป้าอ้อยก็เออสงสัยจะเน่าหมดเสร็จแล้วบอนดีทั้งนั้นแต่มันมันชินมันก็ยังไม่ตายนะนะชินมันก็ยังอยู่นะเพื่อนๆ แต่มันไม่ขึ้นว่ะ ป้าอ้อยก็งง ไม่รู้มันเป็นอะไรเป็นชินผ้านี่แหละเดี๋ยวห้าอีก เนี่ย มันก็ยังคร่าวๆอยู่แต่มันไม่ขึ้นอันนี้หนุมานถวายแว่นนี่เพื่อนๆถ้าไม่ขึ้นเสียดายตายเลย ยิ่งไม่มีอยู่ ห้ายากอยู่ด้วย เออเอามาผ้าแล้ว นี่ละจ้ะเพื่อนๆป้าอ้อยก็พามาชมบอนซี่ ส่วนของป้าอ้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่อันนี้คือต้นไม้ที่ลูกค้าจองไว้หมดแล้วเพื่อนๆและนี้ก็ นี่ <coughs> อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของป้าอ้อย ที่ป้าจอมไปแล้ว นี่ก็คือพิษณุกรรมประสิทธิ์ นี่เห็นปะ มันอยู่ล้มน้อยมันก็เลยไม่กล้าซี่แจ่มมันอีต้นนั้นนะธรรมดาจะแดงเปรตอันนี้คือซ่อนนาลายเพื่อนๆเดี๋ยวหัวยังไม่ใหญ่เลยยังไม่ได้แบ่ง นี่แหละเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะความสุขเนาะ ความสุขของเรานี่บรรดาบอนซี่ที่ป้าอ้อยเอฟมานี่ไงที่ป้าอ้อยบอกพี่กุลทองอะ <laughs> เนี่ยเอฟมาเพื่อนๆ เออนี่อันนี้อืม อะไรวะ นางกากนาซูนเพื่อนๆเอฟมานี่นางยักษ์วิชุดา อันนี้องคตทื่อซ่านนี่เห็นไหมสะสมไว้นายพันเลือง อันนี้ตุ๊กแก บอนที่เอฟเข้ามาทางนั้นจ้ะอันนี้นายจันนวดเคี้ยวเพื่อนๆและอันนี้คือบอนป้าจอมไหม มียุทธหัตถีมีเอกราชมีอัมพรแล้วก็อะไร ล่วงลาดเพื่อนๆนี่คือป้าจอมไหมก็จะวางอย่างนี้แหละ เพื่อนๆบอนซี่นะนี้นะ มันจะโตช้าเพื่อนๆ เพื่อนๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจหรือว่าถ้าเกิดใครมีหัวบอน ยังไม่ยากป้าจอมยังไม่ผ้ายังไม่ยากทำจำนวนเพื่อนๆก็ เอาขุดหัวบอนขึ้นมาแล้วก็ใส่ มกทรายหรือทำอะไรไว้ก็ได้ นั่นไว้ก็ได้เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นนะเราก็ค่อยไอ้นี้มันไหม้เพื่อนๆ เอาไว้ปลูกช่วงมกรากุมภานู้นก็ได้แต่ช่วงเนี้ยมันไม่ค่อยโตเพื่อนๆมันโตช้าบอนซี่อ่ะเห็นปะนี่เนาะ เออเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆไอ้นี้ไป แต่นี่คือโจโฉชินผ้าป้าอ้อย เนี่ย ป้าอ้อยเก็บไปต้นหนึ่งเพราะว่าค่ายไปหมดแล้วเอาไว้ไอ้นี้ไง <coughs> เป็นแม่พันธุ์ต่อไป แล้วก็นี่คือ พิษณุกรรมประสิทธิ์ของป้าอ้อยเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆ กัดซี่แล้วเนี่ยนี่อันนี้ก็จะเอาไว้ค่ายแต่ก็อยากจะค่ายให้มันโตก้อนไงนี่มันเด็กอยู่นี่ไงนี่มีต้นนึง พิษณุกรรมประสิทธิ์นี่เห็นปะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมเออยากให้มันใหญ่ให้มันแข็งแรงไงอยากให้มันเป็นกระถางห้านิ้วแหละถ้าสี่นิ้วยังไม่ยากค่าย ซึ่งได้ไม่ได้เอาไปลงค่ายอ่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นฮองเฮา นี่ฮองเฮาป้าอ้อยนี่เห็นปะ นี่เดี๋ยวรอเปิดไอ้นี้ป้าอ้อยก็จะสร้างกระถางแล้วค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางให้เข้าไหมเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้อันนี้อะไรวะ อ๋ออันนี้ซี่ซี่เบญจรงค์เพื่อนๆ มาแยกนอกมาวันนั้นไงเนี่ยซี่เบญจรงค์ นี่แหละทำมันไปเพื่อนๆใครที่อยู่บ้านลองทำดูเนาะ ทำเพื่อความสุขอันนี้หม้อจินดานี่ อันนี้อะไรไม่รู้นี่หลายๆเปื้อๆอย่างนี้นี่ เนี่ย อืมเนี่ยลองดู นี่นางผิวปะอ้อยนี่แม่พันธุ์เลือดเท่านี้แหละเพื่อนๆหมดแล้ว เอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็มาคุยมาโม้กับเพื่อนๆนานแล้วเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆใครที่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ปีใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งดีๆเข้ามานี่เริ่มต้นใหม่ มิติใหม่เราปลูกบอนซี่พื้นที่ไม่พอนี่ปลูกแบบนี้ก็ได้นี่ ห้อยมันไปเถอะเพื่อนๆมีอะไรอยู่ตรงไหนก็ห้อยมันไปเถอะนี่ป้าอ้อยก็ปลูกมาสัก ครึ่งเดือน ไม่ตายหรอกเข้าก็ยุ่งเข้าได้เพื่อนๆเห็นปะ เออนี่อยู่ด้วยได้มีความสุขด้วยนี่นี่ไม่มีบ่อน้ำไม่มีจานรองสักอันเลยนะจ๊ะ มีแต่ต้นอ่อนต้นน้อยเนี่ยป้าอ้อยก็จะเอาลงทั้งหมดละ เออเลี้ยงมันไปอย่างนี้เดี๋ยวพอหน้าแล้งค่อยว่ากันไหมเพื่อนๆเนาะ แล้วพ่นของการที่ใช้ปุ้ยขี้วัวของป้าอ้อยเนาะยาพาราอะไรเนี่ย ป้าอ้อยยังไม่ได้ไอ้นี้เลยนะนี่เตรียมขี้เถ้าไว้แล้วก็จะมาปลูกไหมแต่จะให้ดูใบเนี่ยก็เนี่ย เช่นว่าเนี่ยนางเก่าเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยให้ดูใบเนี่ย ใหญ่มากใหญ่จริงเห็นปะนี่นางเก่าเนาะ แล้วก็เนี่ยดูสิเพื่อนๆนี่ นี่แล้วก็ดูนินละเอกเนาะ แล้วก็ดูอะไรนะเจ้าขุนพระคลังนะเพื่อนๆมันใหญ่ขึ้นนี่หนุมานนี่ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนแก่แล้วจะกัดซี่แบบนี้นะจ๊ะนี่ ใครที่รับจากป้าอ้อยไปอันนี้จองถนนนี่เห็นปะเพื่อนๆเนี่ยลองทำดูเพื่อนๆลองทำกันดูนะจ๊ะนี่เนาะ อันนี้ก็หมักขวานเข้าป้าอ้อย ป้าอ้อยว่าจะมาอันนี้ผ้าหัวมันขึ้นก็ จะมาทำจำนวนมาป้าจอมยังไม่ได้มีเวลาเลยเพื่อนๆนี่ก็เลยเดี๋ยวจะมานั้นจนเขาแถงรอดไหมอีกเลยมันไอ้นี้มันยุบแล้วมันโผล่ไหมข้างๆ ต้องแต่งมันสักหน่อยเพื่อนๆนี้แหละ เอาละสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนึงเนาะขอขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาใครที่แวะเข้ามาใหม่ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่รักกันมายืนยงแล้วก็ยาวนานเนาะปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการเลยเนาะเพื่อนๆเนาะใครที่สร้างบอนซี่ป้าอ้อยไว้พรุ่งนี้ป้าอ้อยส่งให้เป็นที่แน่นอน เปิดทำการแล้วไปรษณีย์พรุ่งนี้ <coughs> แล้ววันนี้ป้าอ้อยก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าโชคดีปีใหม่นะจ๊ะเฮงเฮงรวยๆทุกคนเลยนะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า